แน็ก แน็กหยุด ทำไมมีเรื่องอะไรไม่คุยกันดีๆอ่ะ ถ้านายยังใจร้อนแบบนี้คบกันไปเราจะไปกันรอดได้ยังไง
แล้วคุณมาเสียงดังใส่ผมทำไมเนี่ย
ที่รักเราไปกันเถอะวันนี้สวนสนุกคนน่าจะไม่เยอะ
รอแป๊บนึงนะ สวัสดีครับผู้จัดการ
นี่แน็กเอกสารที่คุณส่งมามันใช้ไม่ได้เลยนะรีบแก้ไขด่วนเลย
เออต้องวันนี้เลยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิตอนนี้ลูกค้าก็รองานอยู่รีบแก้ให้ฉันแล้วส่งมาก่อน9 โมงนะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมแก้ให้ตอนนี้เลยครับ
ตอนประชุมฉันก็เน้นย้ำคุณแล้วเรื่องนี้อ่ะทำไมยังทำพลาดอีกฉันอุตส่าห์ไว้ใจให้คุณทำงานนี้เพราะเห็นว่าที่ผ่านมาคุณทำงานดีมาตลอด
ขอโทษนะครับ
นี่ฉันคิดผิดไปหรือเปล่าเนี่ยคุณทำให้ฉันผิดหวังมากเลยนะ
เดี๋ยวผมจะรีบแก้ให้นะครับ
แน็ก เราเพิ่งคุยกันน่ะว่าจะไปสวนสนุก
แค่นี้แหละด่วนนะรีบส่งมาเดี๋ยวนี้
โอเคครับ
แน็ก
งั้นเดี๋ยวผมรีบแก้รีบส่งให้เลยนะครับ
นี่คุณฟังฉันอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ครับ
ถ้าจะให้ไปตอนนี้นะผมก็คงขายหมดแล้วล่ะ แน็ก
เมย ทำไมเธอทำนิสัยแย่แบบเนี้ยผมกำลังแก้งานอยู่เมื่อกี้ก็กำลังคุยกับหัวหน้าอยู่ สวนสนุกอ่ะจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ไหมอ่ะ
ถ้าจะไปวันไหนก็ได้แล้วมานัดฉันทำไม
ที่รัก วันนี้ผมว่างอ่ะไปะเราไปสวนสนุกกัน
ไม่ดีกว่าอยู่บ้านก็ดีแล้ว
อืมงั้นก็ได้ ฮัลโหล มีอะไร
แน็ก นายขับรถมารับฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ตอนนี้ฝนตกหนักเลยอ่ะ เอาเสื้อแขนยาวมาด้วย ฉันรู้สึกหนาวๆอ่ะ
ก็ลงไปต่อแท็กซี่ใต้ตึกสิ ผมยุ่งอยู่ แค่นี้นะ
แน็ก
อ้าวเมย ทำไมตัวเปียกแบบนี้ล่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าฝนตกอ่ะแถวบริษัทไม่มีแท็กซี่ผ่านสักคัน แต่ไม่เป็นไรหรอก
จะเอาไปทำไมเนี่ย วันนี้อากาศทั้ง25 องศา ฝนไม่ตกหรอก
เอาไปเผื่อนั่นแหละ ไม่ไปทำงานแล้วนะ
อืม
แน็ก เจ้านายของเมยนะ เช็คงานแล้วเช็คงานอีก ไม่รู้จะเช็คอะไรนักหนา ทำไมไม่ไว้ใจกันบ้างก็ไม่รู้
เธอจะไปรู้อะไร หัวหน้างานเขาก็ต้องเข้มงวดเป็นธรรมดา อยากได้งานที่เรียบร้อย เขาสั่งอะไรก็ทำทำไปดิ
บางทีฉันก็อยากให้นายปลอบใจฉันบ้าง
ฮะ
ช่างมันเถอะ
นี่แน็ก เอกสารที่คุณส่งมามันใช้ไม่ได้เลยนะ รีบแก้ไขด่วนเลย
บริการจากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service. บริการจากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
มีเรื่องอะไร เดี๋ยวผมกลับไปค่อยคุยกัน ตอนนี้ผมกินเลี้ยงงานรุ่นอยู่
ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็ไม่คิดที่จะโทรหาเขาอีกเลย ที่จริงแล้วผู้หญิงก็เปรียบเสมือนแมวที่หยิ่งทะนงรักในศักดิ์ศรี แต่หากวันใดเจ้าของมันดูแลไม่ดี วันนั้นมันเองก็พร้อมที่จะก้าวออกมาสู่โลกกว้างเช่นกัน นะ ไหนบอกว่าวันนี้จะไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกันไง เราเพิ่งคุยกันว่าจะไปสวนสนุกอะ
โอเคครับ
นะ
ไปส่งเลยนะครับ
นะ บ้านี่ อีกทำไมไม่เชื่อใจกันบ้างก็ไม่รู้ เขาบอกให้มึงพูดบท
อะไรวะ
พูดสิ
ไม่ก็แค่ทำตามเขาก็พอแล้วอะไรประมาณเนี้ย
เธอจะไปรู้อะไร เขาเป็นหัวหน้า เขาก็ต้องการความเรียบร้อย ทำทำไปเถอะ
ไม่มีอะไรแล้ว เล่นเกมกันเถอะ
ตี
Yes.
เอ๊ะ มือหรือเปล่าอ่ะ มือ
ค่อยๆลอย